ค่ะสำหรับหัวข้อนี้เราก็จะมาเพิ่มนะคะเพิ่มความน่าใช้งานของของโปรแกรมยิ่งขึ้นนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะเราก็มาดูหัวข้อซึ่งเป็นประเภทสินค้านะคะประเภทอุปกรณ์พวกนี้นะให้ให้จัดหมวดหมู่นะคะให้มีข้อมูลขึ้นมาอีกหนึ่งชีตนะคะก็ขอ Copy ข้อมูลชุดนี้ก็แล้วกันนะคะตั้งแต่ ตำแหน่ง นี้เลยนะคะตั้งแต่ประเภทแล้วก็ลากยาวมาเอาทั้งหมดตรงนี้นะคะแล้วก็ขอ Copy นะคะ Copy มาที่ตัวใช้สัญลักษณ์ Copy ตัวนี้แล้วก็มาสร้างชีตใหม่นะชีตตรงที่เป็นสัญลักษณ์การบวกนะคะแล้วก็วางตรงนี้นะคะ ปรับแต่งข้อมูลนะคะอย่างการปรับนะคะการปรับขนาดของ ของความกว้างความยาวของของของ อ่าความกว้างความยาวของคอลัมน์เนี่ยเราสามารถทำได้หลายวิธีนะคะ วิธีแรกก็คือเราสามารถที่จะ ยืดขยายตรงที่เป็นขีดด้านบนได้นะคะแล้วก็อีกหัวข้อหนึ่งนะคะเราก็สามารถทำได้โดยการไปเลือกที่รูปแบบนะคะแล้วก็มาปรับความกว้างของคอลัมน์เขาก็จะปรับให้เรานะให้มันพอดีกับกับกับขนาดของของข้อมูลที่มีอยู่นะคะ อะอย่างข้อมูลชุดนี้นะคะเราจะเห็นว่า มันมีข้อมูลที่ซ้ำๆกันอยู่นะคะถ้าเราต้องการที่จะเอาข้อมูลที่ซ้ำกันออกนะนะคะทำได้อย่างไรอย่างตรงนี้ถ้าเอาออกก็จะมีข้อมูลแค่อะไรคะอุปกรณ์การเรียนนะคะแล้วอาหาร แล้วก็ของใช้ส่วนตัวแล้วก็ยารักษาโรคนะคะเราก็จะมีวิธีการทำดังต่อไปนี้นะคะเลือกข้อมูลทั้งหมดนะคะจากนั้นเราก็ไปที่นะคะไปที่แถบเครื่องมือข้อมูลนะคะแล้วก็ไปเลือกนะคะเลือกสัญลักษณ์รายการที่ซ้ำกันออกนะคะเขาก็ขึ้นมาโต้ตอบกับเราตรงนี้นะคะเราก็เลือกรายการที่มันซ้ำกันออกก็ข้อมูลก็จะได้ตัดส่วนที่ซ้ำออกไปนะคะแล้วทีนี้เรามา ใส่ชื่อข้อมูลชุดนี้ใหม่นะคะตรงนี้มันถูกเซตให้เราเป็นชีตสี่แล้วก็มาตั้งชื่อว่าประเภทนะคะประเภทสินค้าก็แล้วกันนะคะประเภทสินค้า แล้วเราก็มาตกแต่ง นะคะโดยการใส่แถบสีนะคะสีแถบสักหน่อยเป็นสีสีเขียวก็แล้วกันนะคะก็จะได้สีนะคะ ตามนี้ที่เราต้องการนะคะประเภทสินค้าก็จะมีอุปกรณ์การเรียนอาหารของใช้ส่วนตัวแล้วก็ยารักษาโรคนะคะทีนี้เรานำข้อมูลตัวนี้ไปใช้ยังไงต่อนะคะก็กลับมาที่การรวมนะคะซึ่งตัวอย่างนี้เราได้ทำไปนะคะเราจะขอ เคลียร์ข้อมูลชุดนี้ทิ้งนะคะขอเคลียร์ข้อมูลชุดนี้ทิ้ง นะการเคลียร์ข้อมูลด้านนี้ก็คือเลือกทั้งหมดนะคะแล้วก็ล้างเนื้อหา นะคำตอบบางอย่างถูกนำไปใช้งานนะคะจะทำให้เกิดข้อมูลที่ไม่ได้คำตอบก็ไม่เป็นไรนะคะอย่าเพิ่งตกใจเดี๋ยวเราทำกลับคืนมานะคะ จากนั้นนะคะเราก็ไปที่หัวข้อข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ไปเลือกนะคะไปเลือกข้อมูลชุดเครื่องมือข้อมูลชุดนี้นะคะซึ่งข้อมูลชุดนี้ก็คือการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลนะเราเลือกตรงนี้ลงไปนะคะแล้วก็เลือกการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลนะคะ ก็จะได้เครื่องมือชุดนี้ขึ้นมานะคะตรงนี้มันเซตค่าให้เรานะคะอยู่ที่ค่าใดๆนะคะให้เราไปเลือกเป็นคำว่ารายการนะคะจากนั้นเราจะมาสร้างรายการพิมพ์เองก็ได้นะคะเราสามารถที่จะสร้างรายการพิมพ์เองอย่างเมื่อกี้เราก็จะมีหัวข้อหัวข้อเกี่ยวกับยารักษาโรค ยารักษาโรคเราจะทำอย่างนี้ก็ได้ยารักษาโรค แล้วก็ อาหารสมมติว่าเรามีอาหารเรามีสองตัวแต่ละตัวคั่นด้วยเครื่องหมายคอมมานะคะอันนี้คือเรากำลังเลือกรายเรากำลังสร้างสร้างอ่า list รายการให้เลือกว่างั้นเถอะนะคะแล้วตกลงไปนะคะณตำแหน่งนี้เราก็จะสามารถที่จะเลือกรายการได้ก็จะมีขึ้นมาสองอันนะคะตามที่เราต้องการนะคะหากเราต้องการที่จะแก้ไขนะคะเราก็เข้าไปที่ ข้อมูลชุดเดิมนี้นี่แหละค่ะนะคะแล้วก็เข้าไปการตรวจสอบความถูกต้องข้อมูลแล้วก็สามารถที่เพิ่มเติมตรงนี้ลงไปนะคะ ซึ่งอ่าณตรงนี้เราไม่อยากที่จะพิมพ์นะคะพิมพ์รายการลงไปแต่เราไปการไปโหลดเอาข้อมูลจากที่อื่นนะคะอย่างตัวเนี้ยเราต้องการที่จะโหลดข้อมูลอยู่ในชีตที่ชื่อว่าประเภทสินค้าเราก็คลิกไปที่นะคะเครื่องมือตัวนี้เลยนะสัญลักษณ์ที่ก็คือพูดง่ายๆคือเหมือนกับว่าเราไปโหลดเอานั่นแหละนะเอามาจากไหนนะคะแล้วเราก็ไปเปิดเอาข้อมูลที่เราต้องการดึงมานำมาใช้นะคะก็คือข้อมูลชุดที่ชื่อว่า เลื่อนมาที่ ชีตที่ชื่อว่าประเภทสินค้านะคะแล้วก็มาเลือกเอานะคะมาเลือกข้อมูลข้อข้อข้อมูลชุดที่เราจะเป็นเป็นตัวให้เลือกนะคะแล้วก็นำเข้าไปใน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 กล่องเครื่องมือชุดนี้นะคะ ย้อนกลับมาแล้วก็ตอบตกลงนะคะ ก็จะเป็นมีช้อยในการเลือกแล้วนะคะเราสามารถที่จะสร้างเป็น list รายการให้เลือกนะคะอย่างเช่นสมุดมันอยู่ในประเภทของอุปกรณ์การเรียนเราก็เลือกสมุดนะคะส่วนหัวข้อถัดมานะคะมันยังไม่มีรายการที่ให้เลือกนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เอาตัวนี้เป็นต้นแบบเราก็คัดลอกมาเลยนะคะเราก็คัดลอกตัวนี้มาเลย นะตามรายการแบบนี้นะคะแล้วจากนั้นเราก็มาเลือกรายการใหม่นะคะว่าอยู่กลุ่มไหนปากกาก็อยู่ในกลุ่มของอุปกรณ์การเรียนนะคะดินสอก็อยู่ในกลุ่มของอุปกรณ์การเรียนนะคะบะหมี่ สำเร็จรูปก็อยู่ในกลุ่มอาหาร น้ำปลาก็อยู่ในกลุ่มอาหาร น้ำตาลก็อยู่ในกลุ่มอาหาร สบู่ อยู่ในกลุ่มของใช้ส่วนตัว ยาสีฟันก็กลุ่มของใช้ส่วนตัว แล้วก็โฟมล้างหน้าก็เป็นของใช้ส่วนตัว ยาพาราเซตามอลก็จะเป็น ยารักษาโรคนะคะ ข้อมูลเราก็ได้แบบนี้นะคะ นี่นี่คืออความน่าใช้งานนะคะ เราสามารถสร้างรายการให้เลือกโดยการ หากว่าเราต้องการที่จะเพิ่มรายการสินค้าเราก็สามารถมาเพิ่มณตรงนี้ได้เลยนะคะ ข้อมูลเราก็ การจัดการก็จะง่ายยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้หัวข้อที่เคยกล่าวทิ้งไว้นะคะ ก็คือในหัวข้อที่ที่เป็นข้อมูลนะคะ เวลาเราพิมพ์ข้อมูลมันพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกนะคะ มันก็จะมีปัญหาในการใช้งานนะคะ เราจะใช้ตำแหน่งนะคะ ตำแหน่งของข้อมูลที่บรรจุอยู่นะคะ อย่างเช่นเงื่อนไขตรงนี้เราใช้ sum if นะคะ แล้วก็มีการระบุเงื่อนไขนะคะว่าของใช้ส่วนตัวซึ่งของใช้ส่วนตัวเราสามารถที่จะบอกนะคะตำแหน่งนะคะ ตำแหน่งที่อยู่ก็ได้นะ ตำแหน่งอ้างอิงประมาณนั้นนะคะอ่ะก่อนอื่นเลยก็ขอขอ copy อ่ะขอ copy ตัวนี้ก็แล้วกันนะคะ ขอ copy ตัวนี้กลับมาอีกรอบนึง ขอเอาไว้ที่ตำแหน่ง ตำแหน่งนี้ นะคะ มีรายการ ทีนี้เราก็จะย้อนกลับมาเหมือนที่เคยพูดทิ้งท้ายว่าเราจะ ไม่พิมพ์สูตรยาวๆนะคะ เราจะไม่พิมพ์สูตรยาวๆ เราจะใช้ ข้อมูลที่มันกระทัดรัดเพื่อง่ายในการที่จะแก้แก้ไขข้อผิดพลาดในอนาคตนะหรือว่ามีการอัปเดตข้อมูลที่ที่ง่ายขึ้นนะคะ อย่างตรงเนี้ยเราต้องการที่จะหาผลรวมนะคะ ตามเงื่อนไขของใช้ส่วนตัวนะคะณรอบนี้เราจะ เอาคำว่าของใช้ส่วนตัวออกนะคะ เราจะใช้อ้างอิงมาที่ตำแหน่ง O นะคะ ตำแหน่งตัวนี้ โอ สี่ นะคะ โอ สี่ แทนนะคะ ตำแหน่ง โอ สี่ แทน โอ สี่ ตำแหน่งตรงนี้นะคะ O แล้วก็แถวที่สี่นะคะ หมายถึงตรงนี้นะคะ แทนตรงนี้จะได้คำตอบเท่ากันไหมนะคะอ่ะลองดูนะคะ เราก็เท่ากับลงไปนะคะหวังว่าท่านคงไม่ไม่ลืมจากคลิปที่แล้วนะคะ ถ้าใครลืมก็กลับไปย้อนดูคลิปที่เคยสอนไว้นะคะอ่าเราก็ใช้ sum if เหมือนเดิมนะคะ sum if นะคะ sum if แล้วก็วงเล็บเปิดนะคะนะข้อมูลตรงนี้นะคะ เราต้องการหามูลค่านะคะ เราต้องการที่จะรวมอ่าเราต้องการที่จะรวมมูลค่าของ ของใช้ส่วนตัวนะคะรวมมูลค่าตัวแปรตัวนี้ก็มาแล้วนะคะ ตัวแปรสามจุดนะคะ จุดที่เราต้องการคำตอบก็คือจุดที่สามนะอย่าเพิ่งลืมนะคะ จุดที่สามแล้วก็จุดที่หนึ่งก็คือช่วงของข้อมูลที่เป็นเงื่อนไข เมื่อกี้เงื่อนไขของเราก็คือพูดถึงของใช้ส่วนตัวนะคะ ของใช้ส่วนตัวแล้วก็มาพูดถึงข้อมูลของของใช้ส่วนตัว ซึ่งมันสังกัดอยู่ที่คอลัมน์ชุดนี้ แล้วก็ระบุไปเลย ค่ะ นะคะเราก็ได้ช่วงของข้อมูลที่เป็นเงื่อนไขนะคะตัวต่อไปก็คือเงื่อนไขตัวนี้แหละค่ะที่เราต้องการเปลี่ยนแปลงนะคะเราจะไม่บอกว่าของใช้ส่วนตัวนะคะแต่เราจะระบุนะคะระบุถึงตำแหน่งที่ตั้งนะคะเราใช้ตัวนี้แทนก็ได้นะคะใช้คำว่าของใช้ส่วนตัวแทนคำที่ คีย์บอร์ดลงไปเราจะใช้ O นะคะ โอ สี่ นะแทนนะคะดูซิได้คำตอบไหมถ้าเราใช้ตำแหน่งนะคะตำแหน่งอ้างอิงเราไม่ต้องมีเครื่องหมายคำพูดเราไม่ต้องมีเครื่องหมาย double quotation หรือว่าฟันคู่นะคะตำแหน่งสุดท้ายก็คือสิ่งที่เราต้องการหาผลรวมก็คือมูลค่าก็คือตรงนี้ลงไปนะคะแล้ว enter หรือว่า ติ๊กที่เครื่องหมาย ถูกตรงนี้เครื่องหมายถูกตรงที่แท็บ formula นะคะเห็นไหมคะได้คำตอบเท่ากันนะคะสี่ หก สี่ หก สี่ หก ห้านะคะแล้วก็ใส่รูปแบบที่เป็นจุลภาคนะคะสไตล์ที่เป็นรูปแบบของอมีเครื่องหมายคอมมาหากเกินสามหลักแล้วก็มีทศนิยมสองตำแหน่งนะคะเราสามารถที่จะลดเพิ่มทศนิยมได้นะคะสามารถปรับได้นะคะก็เห็นไหมว่าเราสามารถทำตรงนี้แทนได้นะคะก็คือนี่คือของใช้ส่วนตัวนะคะทีนี้หากว่าเราต้องการที่จะ ที่จะ ปรับเปลี่ยนนะคะปรับเปลี่ยนเป็นข้อมูลชุดอื่นนะคะอันนี้ถ้าพูดถึงการรวมการรวมการรวมเนาะการรวมการรวมแล้วกันเดี๋ยวงงนะคะขอเพิ่มพิมพ์สักหน่อยการรวม การรวมคือ sum นั่นแหละนะคะทีนี้เราขอเอาหัวข้อนะคะเอาหัวข้อที่เราสร้าง list รายการมามาว่ากันนะคะสร้าง list รายการมานะคะแล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นงานทบทวนนะคะเราก็ไปที่นะคะไปที่ข้อมูลนะคะ แล้วก็ไปที่นะคะ ข้อมูลในการตรวจสอบนะตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลแล้วก็เลือกตัวแรกนะคะ แล้วก็เลือกรายการนะจากนั้นก็เลือก รายการ นะคะเลือกรายการนะแล้วก็มาเลือกข้อมูลชุดนี้ลงไปแทนนะอันนี้เรา แล้วก็นำเข้าไปในระบบนะคะแล้วก็ตกลง นะคะอย่างหัวข้อนี้เราเรามีการ รวมค่าของใช้ส่วนตัวใช่ไหมคะของใช้ส่วนตัวซึ่งซึ่งซึ่งอขอขยายตัวนี้ อันนี้คือการรวมของใช้ส่วนตัวได้ค่าเท่าไหร่คะได้หกสี่หกห้าก็คือ หกพันสี่ร้อยหกสิบห้า แต่ถ้าเราเปลี่ยนเงื่อนไขใหม่ว่าเป็นการรวมอาหารนะคะ ข้อมูลเปลี่ยนไหมข้อมูลยังไม่เปลี่ยนเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าเราเราต้องเปลี่ยนตำแหน่งนะคะเราต้องเปลี่ยนตำแหน่งของข้อมูลชุดนี้ก่อนนะคะ ตรงนี้แทนเป็น P นะคะเป็น P P พี สิบสี่ อ่านะคะเราเปลี่ยนจุดสักหน่อยหนึ่งจาก O เมื่อกี้อ่า สิบสี่ แทน เราก็สามารถที่จะเหมือนกับสร้างเมนูเอ่อสร้างรายการให้เลือกได้นะสิบสี่ สิบสี่ สิบสี่ โอ สิบสี่ นะคะเป็น O ไม่ใช่ศูนย์นะคะ O สิบสี่ ทำไมเป็น โอ สิบสี่ คะนี่คือ ตำแหน่งของข้อมูลอ๋อเรา copy มาตรงนี้เป็น พี สิบสี่ ไม่ใช่ โอ สิบสี่ พอดีปรับเครื่องมือนะคะปรับเครื่องมือให้เป็น cursor ก็เลยตาลายนิดนึง นะสิบสี่ enter ลงไป คำตอบไม่ได้ นะคะ อีกทีหนึ่ง P ตำแหน่งก็คือ พี สิบสี่ ทั้ง O ทั้ง P เห็นไหมคะเลยไม่ได้ต้องเป็น พี สิบสี่ นะคะถ้าเป็นการรวมอาหารนะคะก็จะได้ได้ได้คำตอบนี้นะแต่ถ้าเราสร้างช้อยตัวใหม่นะคะเราเป็นอของใช้ส่วนตัวนะคะก็จะตรงกับตัวนี้นะคะ ถ้าเราเป็นยารักษาโรคอ่ะยารักษาโรคน่าจะ checklist ง่ายที่สุดนะคะเพราะว่ายารักษาโรคมีรายการเดียวต้องได้เท่าไหร่คะต้องได้เท่าไหร่เจ็ดร้อยยี่สิบอ่ะเจ็ดร้อยยี่สิบจริงไหมเจ็ดร้อยยี่สิบจริงไหม เห็นไหมคะเจ็ดร้อยยี่สิบนะคะอ่าอันนี้คือการการการทำเหมือนกับ list รายการให้เลือกนะคะอ่า อันนี้คืออุปกรณ์การเรียนนะคะรวมอุปกรณ์การเรียนได้กี่บาทรวมอาหารได้กี่บาทรวมประเภทว่างั้นเถอะนะคะของใช้ส่วนตัวนะคะแล้วก็ยารักษาโรคเห็นไหมคะเราก็สามารถที่จะสร้างรายการให้เลือกนะคะแล้วก็หาคำตอบได้ง่ายๆนะคะตามตามเงื่อนไขอันนี้ก็คือเราอาจจะใส่หัวข้อการรวมตัวนี้เราก็ใส่ประเภทก็ได้นะคะมีคำอธิบายนะคะประเภท ทีนี้หากข้อมูลถูกลบนะคะเราต้องมาดูกันหน่อยนะคะว่าหากข้อมูลถูกลบตัวนี้จะเกิดอะไรขึ้น จะไม่สามารถนำมาใช้ได้นะคะปัญหาก็จะเป็นแบบนี้นะคะเมื่อไหร่ที่เราสร้างตัวนี้เลือกไม่ได้ให้เราเข้าใจว่าโอ้ข้อมูลถูกลบนะคะข้อมูลถูกลบ คือเวลาเราพิมพ์ข้อมูลหากมันมีคำอธิบายเยอะเกินไปมันก็ไม่น่าใช้งานนะเพราะฉะนั้นข้อมูลชุดนี้เราก็จะใช้ตัวเราเราเรารู้รูปแบบแล้วเราก็จะมาปรับรูปแบบใหม่นะคะอ่าก็จะนำมาใช้ไม่ได้ทำยังไงถึงจะเลี่ยงการการถูกลบนะคะเราก็แนะนำให้เอาไปไว้อีกชีตหนึ่งเลยนะคะแต่นี้เราเราไล่ความเข้าใจให้ให้พวกท่านเห็นก่อนนะคะอ่ะอย่างตรงนี้ เอากลับขึ้นมา นะคะเอากลับขึ้นมาก็คือเราย้อนกลับเฉยๆนะคะเราก็จะมาสร้าง list รายการให้เลือกนะเขาก็กลับมาใช้งานได้นะคะ ทีนี้จะทำยังไงให้มี choice เลือกนะคะ choice เลือกได้แบบนี้ก็อีกหนึ่งวิธีที่เราจะทำได้ก็คือคือไม่อยากให้โชว์ตรงนี้ให้เห็นว่าเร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 าเอาเครื่องมือตัวนี้ไว้ วิธีการเราก็ทำได้โดยการนะคะอีกวิธีหนึ่งนะคะเราใช้วิธีการ คัดลอกไปหรือตัดทิ้งไปที่อื่นนะเอาไว้ที่คิวสมมติจะไว้ที่คิว เอาไว้ที่คิวข้อมูลเราก็ยังคงใช้งานได้ เห็นไหมคะแต่เราไม่อยากจะให้ข้อมูลตัวนี้โชว์เลือกไหมไม่ต้องให้โชว์ว่าเออเรามีเครื่องมือที่ดึงมาใช้งานแล้วก็คลิกเมาส์ไปที่ตัวตำแหน่งของข้อมูลชุดนี้แล้วเราก็เลือกซ่อน นะนะคะเราก็สามารถที่จะไม่ต้องมาให้เห็นว่าเออมันมีอะไรที่ซ้อนข้างบนนะเราก็สามารถที่จะเลือกได้เหมือนกันนะนี่คือวิธีการอีกวิธีหนึ่ง ถ้าซ่อนแล้วก็เออ แล้วรู้ยังไงว่าซ่อนนะคะก็เวลาเราพูดถึงคอลัมน์นะมันจะเรียงตามลำดับนะคะอย่างเช่นตัวนี้ O นะคะ O P Q R อ้าวหายไปในตัวหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าตัวนี้มันก็จะขีดขีดบอกอยู่นะคะหรืออีกวิธีหนึ่งเราก็เลื่อนมาที่จุดตัดของของข้อมูลชุดนี้นะพอเลื่อนเลื่อนมาตรงนี้มันเหมือนกับ เลือกทั้งหมดนั่นเองนะคะแล้วก็เลื่อนเมาส์มาทางด้านขวามือนะคะแล้วก็ยกเลิกการซ่อน เราซ่อนอะไรไว้เขาก็จะกลับมาหมด นะคะแต่บางอย่างเวลาเราไปทำงานนะเราอาจจะซ่อนบางตัวไว้ที่มันมันรู้สึกว่ามันปริ้นออกมาแล้วมันไม่สวยหรือไม่อยากเห็นนะคะอย่างเช่นข้อมูลชุดนี้เราก็ไม่อยากให้เห็นนะนะคะแต่เราต้องการที่จะดึงตัวนี้มาให้ใช้งานได้นะคะเราก็ซ่อนไว้นะคะวิธีการเราก็ซ่อนไว้แบบนี้ก็ได้ ซ่อน นะคะยกเลิกการซ่อนก็สามารถที่จะแยกตรงนี้ออกมาก็ได้นะคะสามารถทำได้หลายๆวิธีนะคะหรืออย่างอีกวิธีหนึ่งนะคะเราก็จะใช้อีกสมมติเราไม่ซ่อนละเราจะลบละนะคะเราจะลบเลยทำไงนะคะถ้าเราจะลบก็มาที่ลบ อ่าก็คือมาที่ลบเลย ข้อมูลตัวนี้ก็จะเลือกแล้วก็ไม่มีเกิดอะไรเกิดขึ้นนะคะถ้าเลือกแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นมีแล้วมันงงใช่ไหมอ่างั้นเราก็ไปเคลียร์ดีไหมอ่าเคลียร์ค่าก็คือไม่มีการให้เลือกข้อมูลแบบนี้นะคะแต่คำตอบตัวนี้ได้เนาะเพราะว่าอาหารเนี่ยคำว่าอาหารเนี่ยมันได้ค่าตรงนี้มันอาจจะยังไม่ถูกต้องแต่ไม่เป็นไรนะคะอ่ะเรามาเคลียร์ไม่ต้องมีเครื่องมือตัวนี้ทำได้ยังไง จำไว้นะคะว่าสร้างจากไหนก็ไปลบตรงนั้นนะสร้างจากตรงไหนก็ไปลบตรงนั้นสร้างจากตรงนี้ใช่ไหมก็ไปเลือกตรงนี้ขึ้นมาเหมือนเดิมนะคะเราก็เห็นไหมถ้าถ้าถูกลบไปแล้วนะมันจะขึ้นคำว่า sharp Ref นะหรือมาจากคำย่อคือ reference นั่นเอง reference นั่นเองนะคะก็คืออ้างอิงถูกลบนะคะแล้วก็ล้างไปเลยนะคะล้างเนื้อหาไปใหม่เลยตกลงนะคะแบบเนี้ยนะคะก็ก็เลือกไม่ได้นะคะถ้าเลือกไม่ได้เราต้องการให้ทำให้เป็นช้อยเลือกนะคะถ้าเราต้องการทำช้อยเลือกล่ะนะคะอ่าเราไม่อยากต้องการให้โผล่ตรงนี้เราไม่ต้องการซ่อนอ่าทำยังไงนะคะก็มีวิธีการเหมือนกับที่เราเคยนำเสนอไว้แล้วนะคะก็เริ่มจากตรงนี้เลยนะคะก็มาที่ข้อมูลแล้วก็มาที่นะคะตัวตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลนะแล้วก็ตัวแรกเลยการตรวจสอบนะคะเราก็มาเลือกรายการให้เลือกใช่ไหมเพราะว่าเราต้องการสร้างรายการให้เลือกนะคะ ตรงนี้เราก็ พิมพ์ลงไปตรงๆก็ได้นะคะถือหรือว่าเราไม่พิมพ์เราก็ไปโหลดจากที่อื่นนะคะถ้าตัวในฐานข้อมูลเรามีเราก็เลื่อนไปเลยนะคะอย่างตัวเนี้ยเราสร้างไว้ก็คือเราสร้างประเภทสินค้าไว้ที่อีกชีตหนึ่งนะเราก็เลือกแล้วก็นำมันเข้ามานะคะแล้วก็ตกลงนะคะเราก็จะได้ข้อมูลเหมือนเดิมนะคะตัวเนี้ยเราก็สร้างได้ว่าเราต้องการเป็นประเภทการเรียนนะอีกอันหนึ่งเนาะที่เช็คค่าง่ายๆคือยารักษาโรคยังคงเป็นเจ็ดร้อยสี่ เจ็ดร้อยยี่สิบไหม นะคะก็ได้เหมือนกันนะคะหวังว่าเราได้ความรู้ตรงนี้เราไปปรับใช้นะคะเวลาเราต้องการโชว์รายงานสรุปรายงานให้มีการเลือกเนี่ยนะคะเราก็สามารถนำตรงนี้ไปใช้งานได้นะคะนี่คือเป็นหัวข้อของการใช้ sum นะคะถ้าเป็นหัวข้อของการนับนะคะจากคราวที่แล้วนะคะก็เหมือนกันนะคะก็ปรับแต่งได้เหมือนกันไหมนะคะอย่างคราวที่แล้วเราไม่อยากจะระบุคำว่าอาหาร เราไม่อยากจะระบุคำว่าของใช้ส่วนตัวเพราะเราเผลอพิมพ์ผิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ใช้ตำแหน่งนะคะตำแหน่งอ้างอิงของข้อมูลไว้เลยนะคะอย่างข้อมูลชุดนี้นะคะเลือกเราก็ทำให้เลือกมันเหมือนเดิมนะคะอันดับแรกเราก็เคลียร์ตรงนี้ทิ้งก่อนก็ได้นะคะลบทิ้งก่อนก็ได้นะคะจากนั้นเราก็ไปสร้างนะคะสร้างเป็นหัวข้อสร้างเป็นประเภทข้อมูลนะคะสร้างเป็น list รายการนั่นเองก็คืออยู่ที่ข้อมูลนะคะแล้วก็ไปที่นะคะเครื่องมือชุดนี้นะคะการตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลนะคะแล้วก็เป็นรายการรายการ แล้วก็ ไปโหลดมานะคะไปโหลดมาจากหัวข้อหรือว่าชีตที่ชื่อว่าประเภทสินค้านะคะเหมือนเดิมไปเลือกเข้ามาเลยนะคะเลือกเข้ามาใช้งานนะต่างชีตก็เลือกได้ค่ะนะคะแล้วก็ตกลงนะคะแล้วก็จะได้ข้อมูลชุดนี้มาอันนี้เป็นเป็นอุปกรณ์การเรียนใช่ไหมคะหัวข้อต่อไปก็เหมือนกันเพราะนั้นเอาตัวนี้เป็นต้นแบบแล้วก็คัดลอกมาเลยนะคะแล้วก็สร้างรายการสร้างสร้างสร้างตัวเลือกใหม่นะคะปากกาก็อุปกรณ์การเรียนดินสออุปกรณ์การเรียนนะคะบะหมี่สำเร็จรูปก็จะเป็นเรื่องของอาหาร น้ำปลาก็อาหาร น้ำตาลก็อาหาร สบู่ก็ ของใช้ส่วนตัว ยาสีฟันก็ ของใช้ส่วนตัว โฟมล้างหน้าก็ ของใช้ส่วนตัว ยา ก็เป็นยารักษาโรค ยาธาตุน้ำขาวก็เป็นยารักษาโรคนะคะแล้วก็ได้ช้อยในการ ในการเลือกนะคะแล้วทีนี้นำมาใช้อย่างไรนะคะนำมาใช้อย่างไรก็หลักการเดียวกันนะคะเราก็จะมาสร้างช้อยในการนับจากตรงนี้เหมือนเราทำนะเราจะมาเทสที่ตัวนี้ก็แล้วกันเนาะอาอาหารอาหารตรงนี้อันนี้เราเลือกเป็นการ การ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 นับอาหารว่ามีกี่ตำแหน่งนะคะก็หลักการเดียวกันนะคะเราก็จะสร้างข้อมูลให้เลือกเหมือนกัน อันดับแรกเราก็ไปเลือก ข้อมูลชุดนี้นะคะแล้วก็ ทำหลายๆครั้งเนาะเราจะได้เราจะได้เก่งเราจะได้คล่องๆนะคะเราไปเอาข้อมูลประเภทมา แล้วก็ทำเป็นรายการให้เลือกแล้วก็ตกลงนะคะอย่างตรงนี้เราเลือกอยู่ที่คำว่าอาหาร จากนั้นตรงนี้เราก็มาใช้คำสั่งนะคะเราจะนับนะคะเราจะนับนะเราจะนับแล้วก็เท่ากับนะคะเขา C O U N T นะคะเรากำลังนับเลยค่ะนับ if if นะคะ นับนะคะ นับช่วงข้อมูลของอาหารนะคะแต่เราต้องไปเลือกที่ตารางนะคะข้อมูลในในชุดของตารางชุดนี้อยู่ดีนะคะ ตรงเงื่อนไขนะคะตรงเงื่อนไขจากคราวที่แล้วเห็นไหมคะเราต้องมาพิมพ์คำว่าอาหารนะคะแต่รอบนี้เราไม่ไม่ไม่ต้องพิมพ์คำว่าอาหารเราก็มาเลือกหัวข้อที่เราบรรจุอยู่ซึ่งหัวข้อของเรานั้นคือ n r n ค่าของ n อ่ะ อย่างตรงเนี้ยข้อมูลมันบังอยู่มันจำไม่ได้นะคะมันอยู่ n n เท่าไหร่เราไม่รู้ใช่ไหมคะเราขอยกเลิกออกไปก่อน นะเราต้องมาอ่าถ้าข้อมูลมันติดติดกันอย่างเงี้ยมันทำให้เวลาใช้งานแล้วมันมันไม่เห็นนะคะเราไปดูว่า n เนาะคำว่าอาหารมันอยู่ n อะไรนะคะพอดีอาจารย์ใช้เครื่องมือในการบันทึกเทปนะคะมันก็เลย บังบังจำนวนคอลัมน์นะคะเรามาคลิกตรงนี้นะคะเรามาดูหัวข้อนะตำแหน่งเห็นไหม n ยี่สิบเห็นไหมคำว่าอาหารเนี่ยมันอยู่ n ยี่สิบนะคะ n นะคอลัมน์ n แล้วก็แถวยี่สิบนั่นเองนะคะอย่างนี้อาจารย์ใช้ ซี ซี มันเลยมองไม่เห็นนะคะเรามองตรงนี้เอาก็ได้นะคะตำแหน่งที่เราต้องการใช้ก็คือ n ยี่สิบนะคะตำแหน่งตำแหน่งคำว่าอาหารนะคะ มาเรามา เรามาจำด้วยกันนะคะ n ยี่สิบเนาะแต่ตอนนี้เรามาใช้ฟังก์ชันเขาก่อนนะเห็นไหม ฟังก์ชันเขาก็ขึ้นมาเตือนงงแงงงแงว่าผิดพลาดแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ เอาใหม่นะ C O U N T เขา if เนาะแล้วก็ if นะคะเรานับอะไรคะนับของ คำว่าอาหารนะคะซึ่งอยู่ในคอลัมน์ C นะคะแล้วก็ต่อไปนะคะเมื่อกี้เราบอกว่าจำได้แล้วใช่ไหมว่า n เท่าไหร่คะ n ยี่สิบนะคะแล้วก็ n ยี่สิบ มันเป็นตำแหน่งนะคะมันเป็นตำแหน่งไม่ต้องใส่เครื่องหมายคำพูดลงไปเนี่ยเราจะมาแทน n ยี่สิบนะคะแทนแทนคำว่าอาหารตรงนี้เห็นไหมคะเรากำลังจะเช็คว่าเราได้คำตอบเท่ากันไหมนะคะ เราก็ได้คำตอบสามเท่ากันคือคือต้องการเช็คแบบนี้นะคะถ้าเราไม่อยากจะพิมพ์แล้วมันมันมันตัวอักษรมันทับกันเราก็ไปพิมพ์ห่างๆก็ได้นะคะแต่ตัวนี้อาจารย์พยายามที่ให้มันเห็นด้วยกันว่าเราสามารถที่จะแทนนะคะแทนคำว่าอาหารด้วยด้วยตำแหน่งของ n ยี่สิบ นะคะแต่ถ้าเราต้องการที่จะหาคำตอบของตัวอื่นๆนะคะเราก็สามารถที่จะเหมือนกับว่าสร้าง list รายการให้เลือกนะคะต่อไปเรานับยารักษาโรคอย่างเงี้ยนะคะเรานับยารักษาโรคก็เจอสองอย่างเงี้ยนะคะเรานับอ่าอะไรอีกเรานับอุปกรณ์การเรียนก็เจอสามนะสามจุดนะคะ อย่างยาวๆอะไรก็ได้ เรานับอะไรอีกเรานับของใช้ส่วนตัวก็สามนะคะจะมีสองก็คือยารักษาโรคนะประมาณนี้อันนี้คือคือการนับนะคะนับนะคะ นับข้อมูลนะคะนับข้อมูล นะเราก็ลองทดสอบตามเลยนะคะเราสามารถดาวน์โหลดเอาเอกสารอบรมตัวนี้ไปใช้งานได้นะคะอันนี้คือประเภทนะคะเหมือนกับว่าเราสร้างช้อยให้เลือกได้นะคะ เราทำงานจริงๆเราอาจจะมีการดัดแปลงหัวข้อให้มันอยู่อีกมุมมุมอื่นที่ไม่ไม่ไม่บังจุดกันก็ได้นะคะนี่คือการดัดแปลงใช้เห็นไหมคะเราสามารถที่จะได้คำตอบเหมือนกันนะคะอันนี้ก็คืออาหารเนาะมาที่อาหารอีกรอบนึงอาหาร เห็นไหมเราได้คำตอบคือสามเหมือนกันแทนที่เราจะใส่นะคะคำว่าอาหารนะเราก็สร้างช้อยเลือกแบบนี้ได้ นะคะซึ่งโจทย์ของเราก็ต้องมาปรับตรงนี้ตามสูตรนะคะสูตรก็คือแทนที่จะเป็นอะไรคะคำว่าอาหารเราใส่ n ยี่สิบ แทนนะคะซึ่ง n ยี่สิบ ก็คือเป็นเป็นเป็น keyword คำคำนั้นนะคะนี่คือการดัดแปลงในการใช้งานนะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะเรายังสามารถที่จะปรับแต่งการใช้ข้อมูลการใช้ ข้อมูลให้ชัดเจนยิ่งขึ้นอย่างเช่นเราต้องการที่จะนับคำว่าอาหารอย่างเงี้ยนะเราอาจจะ ปรับแต่งตรงนี้เพิ่มเติมก็ได้นะคะจากการเงื่อนไขนะคะสมมติว่าเรามาใส่กฎ ของคำของของข้อมูลเราต้องการทำไฮไลท์ข้อมูลก็ได้คำว่าเท่ากับนะคะสมมติว่าเท่ากับ สมมุติว่าเอาใหม่เอาใหม่นะคะหน้าข้อมูลชุดนี้นะคะหน้าข้อมูลชุดนี้สมมติข้อมูลชุดนี้นะคะเราต้องการที่จะ ให้มันไฮไลท์นะคะไฮไลท์ ให้ให้ไฮไลท์คำว่าอาหาร อาหาร เห็นไหมคะ เราสามารถที่ไฮไลท์เจอคำว่าอาหารให้ไฮไลท์เป็นสีแดงอ่อนได้ตามที่ต้องการนะคะหรือเราต้องการให้เป็นสีอื่น อย่างเช่นอาหารน่าจะเป็นแนวอะไรคะ แนวเขียวๆนะคะ เราก็มาสามารถที่จัดการด้วยตนเองนะคะจัดการกดด้วยตนเองนะคะ เราอาจจะมีการไปเติมนะคะ เติมเป็นสีเขียวหน่อยก็ได้นะคะอาหารน่าจะเขียวๆนะคะอย่างเงี้ยนะคะก็ก็ก็ทำให้ข้อมูลเรามีความเด่นชัดยิ่งขึ้นนะคะ ให้แยกแตกต่างอย่างเงี้ยเพื่อเพื่อการเข้าไปนับเพื่อการเข้าไปตรวจสอบต่างๆอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะดูได้นะคะ หรือแม้กระทั่งการทำมูลค่านะคะ ของข้อมูลชุดนี้ให้อยู่ในรูปแบบที่เป็น ที่เป็นที่เป็นเหมือนกับเป็นกราฟนะคะก็สามารถที่ทำได้นะคะเช่นกันนะคะ ข้อมูลชุดนี้นะคะ นะคะก็จะเห็นว่าเออข้อมูลที่เป็นยาสีฟันนะ จะมีมูลค่าค้างในสต็อกมากที่สุดอะไรเงี้ยนะคะก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะอาจจะเป็นตัวอย่างเล็กๆนะคะที่จะสามารถทำให้ท่านสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในอนาคตได้นะคะอันนี้ก็เป็นการ สรุปรูปแบบการใช้งานนะคะสำหรับการใช้เขาการนับ กับการหาผลรวมนะคะทั้งทั้งทั้งสองคลิปนะคะสวัสดีค่ะ